เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะผมสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมต้นกล้าผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมซึ่งวันนี้นะคือเรียกว่าเป็นรายการใหม่นะผมต้นกล้าจะไล่ตบสตรีมเมอร์นะผมทุกคนที่ stream เกม Free Fire ซึ่งน้องสามารถส่งมาแบบว่าคอมเมนต์ได้พี่ก้าครับอยากให้ผมไปท้าดวลกับใครหนึ่งๆนะผมซึ่งเราจะค้นหาผมก็เรียกว่าคนที่เล่นสไนเปอร์เก่งๆผมที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับผมวันนี้ผมคนแรกที่ผมจะมาท้าดวลนะผมก็คือ Willcomeback เพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์ผมที่ผมแบบว่าสอนเขาเล่นเกมนะครับผม Free Fire นะผมจนทุกวันนี้เขาเกี้ยวกาดและเขาเนี่ยสุ่มเจอผมในยิงกันค่อนข้างที่จะบ่อยวันนี้ผมก็เลยมาท้าดวลพี่วิวคนแรกในการดวลสไนเปอร์ของผมซึ่งผมจะให้ลาเขาเรียกว่าจะให้เกียรติผู้เข้าแข่งขันของเรานะผมซึ่งให้เขาเลือกปืนได้ว่าเขาอยากให้เราเนี่ยดวลปืนสไนกระบอกไหน Barrett AW หรือว่าเป็นคานั่นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอพี่วิวเลยดีกว่านะครับผมทุกคนครับโอเควันนั้นก็ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ Willcomeback แล้วครับผมทุกคนโอ้โหพี่วิว อ้าว อ้าววิว
เอาอะไร
อ้าว
เอาอะไร
ก็พี่เงียบอ่ะโอ้โหผมเปิดรายการโอ้โหจบเลยจบแล้ว
อ๋อ มึง กู คือมึงบอกกูว่า
เออ
เออมึงเดี๋ยวกูเปิดรายการแป๊บก็นึกว่าให้กูเงียบ
ไม่ใช่กูเปิดเสร็จแล้วก็คือได้ตัดมาหาพี่วิวเลย
อ๋ออ๋อเย้ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Willcomeback อ้าวไม่ใช่เหรอ
ต้นกล้าต้นกล้า
โอเค อ๋อต้นกล้าวันนี้เข้าสู่รายการใหม่ของต้นกล้า เราได้รับ
ได้รับ
เลียด
อะไรวะ
ได้เกียรติได้เกียรติไม่ใช่
อ๋อรับเกียรติก็คือวิวได้เป็นคนแรกเลยผมการท้าดวลสไนเปอร์นะครับผมนะพี่วิวครับคือกฎของกติกาเราคือเขาจะให้พี่วิวเนี่ยเลือกได้ว่าอยากดวลปืนอะไรคา
ได้รับเกียรติ
Barrett AW ครับ
ขาแม้เพราะว่ามันตายยากดี
ดวลคาโอเคได้เลยครับผมพี่วิวครับงั้นเดี๋ยวผมจะสร้างห้องให้คุณวิวเลยนะครับ ทุกคนครับเนื่องจากว่าเราสร้างห้องเมื่อกี้หาคาไม่เจอผมก็เลยจำเป็นว่าเอา AWM นะครับผมพี่วิวผมบอกให้พี่วิวผมสงสารคุณจริงอ่ะคือแบบผมเป็นอาจารย์คุณอ่ะแล้วคุณแบบจะมาห้าวกับผมอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้รับเรียนมาเป็นแขกรับเชิญคนแร
อ๋อคือแบบนั้นคือได้มาคนแรกโอเคโอเคก็คือแบบภูมิใจแล้วเนาะ
ก ใช่
อ่ะพร้อมไหมนะเราเอาแค่4
ภูมิใจภูมิใจ
win นะครับผมทุกคนครับก็คือ7รอบนะผม4ใน7ก็คือชนะคือจบเลย
yes
มาเริ่มนะ
โอเคพร้อมคือจะไม่ภูมิใจได้ยังไงคือมึงคิดว่าคือ
อะไร
ในบรรดาหลายๆคนคือมึงเชิญกูคนแรกกูแบบโอ้โหกราบไหว้กราบนิ้ว10 นิ้วพนมลงก้มลงกราบ
อืม อ่า อ่า อืม ก็พี่ผมพูดแค่นี้แหละว่าจะไม่มีข้ออ้างว่าคุณไม่มีเงินซื้อปืนนะครับผมขายของทุกอย่างแค่1 บาทให้คุณหมดเลยทางร้านครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
เฮ้ยเป็นคนดีนะเนี่ยราคากันเอง
ราคาเองคือแบบถ้าคุณแพ้หรือชนะก็คือคุณสามารถสู้เกมต่อไปได้เลยนึกออกปะ
เฮ้ย นี่ GM ปะเนี่ย
ผมเป็น GM อยู่แล้วครับคือแบบผมสามารถสร้างยังไงก็ได้ครับผมเป็น
เฮ้ยสร้างห้องยังไงเนี่ย
GM ครับ
ใช่เหรอเอ้ยมึงกูกดเอาโคโน่ได้ปะเนี่ยหรือว่าไง
เออ ได้หมดครับผมได้หมดครับ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงซื้อมากี่กระบอกวะ
เอ้ยเอาอ่ะ นะ
มึงซื้อมากี่กระบอกวะ
สองสิ
เอาเหรอกูซื้อมากระบอกเดียวอะ
อ่ะโอ้โหนี่คือ โอเคผมใช้กระบอกเดียวก่อนก็ได้อ่ะ
กระบอกเดียวกระบอกเดียว
ผมถือว่าผมไม่อยากเอาเปรียบอ่ะผมไม่อยากเอาเปรียบเดี๋ยวหาผมโกงอีก
พี่ ผมลืมดูดิพี่
โอ้พี่เอ้ย สไนเปอร์ที่ไม่ได้สับจะทำอะไรวะ
อ้าววัดกันไปเลยเนี่ยมันจะได้เกมแรกมันจะได้ทรมานหน่อยช้า
อ๋อโอเคเออแต่พี่ยิงผมก่อนแล้วเมื่อกี้ผมเห็นนะพี่แบบบุ้มใส่ผมนะพี่คมเกินนะ
ๆอ่ะธรรมดา อ้าวก็นึกว่าเริ่มแล้วเออธรรมดาดีนะไม่เข้าหัวเดี๋ยวเมื่อกี้
โอ้ย ชิบหายโคโน่ไอเวสเกือบแล้วก็เลี้ยวเกือบไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย เหลี่ยมนะมึงอ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
300 300กูว่าได้ เฮ้ยไม่ตายสักที
อันแน่ อันแน่
เฮ้ยทำไมมึงไม่ตายอ่ะ
ก็คุณยิงไม่โดนน่ะ
กูยิงโดนมีหลักฐาน
ไม่โดนโอ้ร้องโดนผมทุกคนดูดิครับ นี่โดนของแท้นี่ครับ Willcomeback ดูไว้นะครับไอ้น้องคุณวิวฝีมือมันแตกต่าง
มีหลักฐาน แม่งบั๊กเฉย
ฝีมือมันแตกต่างเฮ้ยฝีมือมันแตกต่าง
ของแตกต่าง
เออซื้อสองกระบอกด้วยนะซื้อสองกระบอกด้วยนะครับขอร้องครับ
มึงภูมิใจมากใช่ไหม ราคามันไม่ได้บาทเดียวนะเพื่อนมัน0 บาท
เออนั่นแหละ0 บาทเลยผมตั้งให้คุณนะ ซื้อมาเยอะๆเลยนะครับผมคุณวิวครับขอร้องครับ
ไม่ได้ใจจริงๆเลยนัดละ 300กูมีหลักฐานด้วย
แม่งคือประเด็นอ่ะพี่ วิวมีโคโน่ผมเราต้องระมัดระวังครับเมื่อกี้กูเกือบแล้วนะกูวิ่งออกไปกะว่าจะเซิร์งมึงอ่ะพอเห็นเกาะโคโน่กูวิ่งกลับเลย
แล้วมึงเอาอะไรมาลิงเหรอ
ก็เอาไม่เอาเคไงกูชอบเล่นตัวเคไงติดนิสัยอ่ะ
อ๋อเอ้ยอ้าวไอ้บ้าเอ้ยกูงง
เอ้
ทำไมวะ
ยอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ sniper ถ้าเราสับบางทีมันก็ bug ครับ
เออใช่กูรู้ละ
คุณก็รู้นี่
มึงเหลี่ยมเตอะอะ
คุณก็เหลี่ยมเหมือนกันนะคุณดูแล้วผมเหลี่ยมเตอเหลี่ยมทั้งคู่แล้วบอกว่าเหลี่ยมเตอ แบบนี้ก็ไม่เอา
เพื่อนกันมักจะนิสัยเหมือนกันไงใช่ไหม
นะเจ้าใช่อยู่แล้วแหละอันแน่เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะทรงนี่คือแบบเรียกทรงวัดเหลี่ยมนะ
เนี่ย ไม่ได้มึงอ่ะมึงเหลี่ยมมากมึงรู้มาก
ทรงวัดเหลี่ยมนะ
คนดูก็ดูเอานะคนที่มันเชื่อไม่ได้มักจะเหลี่ยมพอดีเอ้ย เนี่ยมึงเหลี่ยมเตอเนี่ยมึงยิงเท้ากูเนี่ยใช่ไหมชิบหายแล้วทุกคน งานเข้าของผมอีกแล้วครับ เนี่ย มึงยิงกูได้ไงวะกูมองไม่เห็นมึงสักนิด
ไอ้น้อง
อู้
sniper เขาเป็นปืนซุ่มยิงเข้าใจปะ
ว่าซุ่มอยู่
โอ้ sniper ปืนซุ่มยิงคุณวิวคุณต้องซุ่มดีๆหน่อย
อ๋อเหรอ
คุณซุ่มแอบอ่ะคุณไม่ได้ซุ่มยิงคุณซุ่มแอบอ่ะ
ไม่มีต่อ คือแบบมึงเห็นออร่าความหน้าตาดีกูไงมึงก็เลยยิงได้
อ๋อ เฮ้ย
เอาจริงนะ
นี่คือถ้าโดน 4-0 นี่อายเลยนะ EP แรกคนแรกออกไปโดน 4-0 นี่อายเลยนะ
คือตอนแรกมึงตายไปละมึงเชื่อกูไหมแต่แม่งเอ้ยบัก
เมื่อ
โอ้กูมีหลักฐาน คือกูยิงโดนมึง
คือเอาจริงๆอ่ะตอนเริ่มคลิปพี่บอกว่าอะไรกล้าถ้ามึงแพ้กูมึงก็ต้องลงนะคลิปนี้เนี่ยตอนนี้ผมว่าเริ่มมั่นใจแล้วว่าแบบเอ้ยวิวจะอ้อนวอนให้ผมลบคลิปหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ เออไม่ เป็นไรครับถึงผมแพ้ผมมีศักดิ์ศรีคนแพ้ครับ
โอเค
ใช่ไหม
โอเคจะร้องไห้ดิ
คนดู น้ำตาไหล
แอบอยู่ไหนเนี่ยอันแน่ อันแน่ถือว่าคมนะถือว่าคมนะ ถือว่าคมนะแต่จังหวะอย่างเงี้ยเขาไม่ควรสับนะไม่ควรสับสไนนะจังหวะอย่างเงี้ยควรไม่ควรสับนะเมื่อกี้ควรจะรอยิงนะ
ธรรมดา ทำอะไร ใช่รออยู่ รอพี่ก่อนได้ไหม
แต่ก่อนอื่นนะวิ่งก่อนนะวงจะมานะ อุ้ยมีโคโน่อีกแล้วนะมีโคโน่ตลอดนะเราเนี่ย
ธรรมดาที่ไหน
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะมันเอาเรื่องมันเอาเรื่องครับวิวมันเอาเรื่องครับ
ธรรมดาที่ไหน ไม่ได้ มันจะให้กู ออกไปแบบนี้ไม่ได้
อ๋อแต่ก็โดน 4-0 อยู่ดีผมมั่นใจอ่ะ
มึงกูมี มึงกูมีเพลงจะร้องให้มึงฟังมึงอยากฟังเพลงไหม
ยังก็ 4-0 ครับ ว่า
ฉันชอบกินแมงสาบ
ฮะ
หรือมึงเคยฟังเพลงนี้ไหมเมื่อ5-6 ปีที่แล้วหรือจะตะขาบ
อันแน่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 
ก็ชอบมึง
ฉัน
โอ้
ชอบกินแมลงสาบถึงว่าลงไปนอนกองเป็นแมลงสาบเลยนะ
40จริงเหรอวะไม่ดีมั้ง
เฮ้ย
ไอ้เขา
วิว
ไม่เป็นไร
หรือว่า
มันยังมีนับ
ให้ผมต่อให้แม่รอบนี้ผมเล่นกระบอกเดียวพอ
ไม่เอาไม่ต้องต่อมีศักดิ์ศรีคนแพ้ก็ต้องมีศักดิ์ศรีครับน้อง
ก็ เบื่อว่ะ
แต่งตัวมายังรอ
จะชนะอีกแล้วหรือว่าเนี่ย
มึงเหลี่ยมมา
อะไรอ่ะนี่หรือว่า Willcomeback เห็นเขาบอกว่า
กูว่าแล้ว
อะไรอ่ะเห็นเขาบอกว่าโหดนะโหดนะ Willcomeback
เธอ มึงเหลี่ยมอ่ะ
เหลี่ยมอะไรอ่ะผมเหลี่ยมอะไรอ่ะ
กูรู้ เออกูรู้ว่ามึงเหลี่ยม
เหลี่ยมอะไรอ่ะ
เหลี่ยมเตอะ
โอ้โหผมไม่มีเหลี่ยมเลยผมไม่มีเหลี่ยมเลย
รู้จักไหม เหลี่ยมเตอะ โอ้โห
โอ้ย
<laughs> ไม่เหลี่ยมเลยโอ้อย่างน้อยกูก็ได้หนึ่งแต้มแล้ววะ
คือไม่รู้จริงเหรอว่าผมต่อให้คุณเนี่ย
เอาโอเคโอเคคุณต่อให้โอเค
คือถ้าคุณโดน 4-0 นะเด็กล้อใน stream คุณนี่ยับเลยนะผมบอกเลยนะ
อ๋อ เนี่ยมึงพูดขนาดนี้เขาก็ล้อกูแล้วฮัลโหล
เขา ไม่มีใครล้อหรอกคุณอย่าไปล้อพี่วิวนะว่าโดนพี่ก้ายิงเนี่ยอย่าไปล้อนะไม่เอานะ
โอ้โห ไม่เหลือ
ไม่ล้อหรอกไม่ล้อหรอก
งงมาก ปกติเขาจะไม่ค่อยแบบล้อผู้หญิงนะแต่กูรู้สึกว่ากูเป็นคนแรกที่กูได้รับเกลียนเลียนเลียนเลียน
เฮ้ยวิวเอาจริงนะ
เกลียดแบบนี้เลย
พ่อพี่วิวรีบใช่ปะเดี๋ยวพี่ก้าจบเกมให้เลยรอบเนี้ยพอแล้วหมดเวลาเล่นแล้วคุณวิว
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ฉัน ชอบกินแมงสาบ เจ็บเหลือเกินโอ๊ยโอ๊ยพอพอพอ เอ้า <laughs>
เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่เหรอที่เขาบอกว่าเก่งสไนเปอร์อยากยิงต้นกล้ามากดดัก stream ต้นกล้าทุกวันทุกวันเนี่ย
โอ้โหร้องก่อนกูรู้แล้วที่มึงชวนกูมาคนแรกเพราะว่ามึงจะได้ขยี้ขยี้ขยี้กูใช่ไหม คือมันเป็นแผนมึงกูรู้
เฮ้ยนี่วิวได้ถ่ายหน้าตัวเองไว้ปะ
ถ่ายมึงเอาปะล่ะ
เอาดิครับจะได้เห็นหน้าตอนโดนยิงอะครับผมน้องๆว่าเราโดนยิงแบบสะดุ้งยังไงอะไรเงี้ยครับ
เออโอเคก็สะดุ้งอยู่อ่ะได้
เออวิวทีนี้ก็รู้แล้วนะวะเข้าใจไหมว่าแบบอาจารย์ก็คืออาจารย์อย่าห้าวกับอาจารย์เข้าใจปะอย่ากดดัก
ไม่เป็นไร
stream อาจารย์เขาอีกเห็นสกอร์ไหม 4-1 เห็นไหม
<laughs>
อ่ะอย่างน้อยผมนะก็เดี๋ยวให้พี่วิวได้ฝากอะไรไว้หน่อยผมกับสำหรับการเขาเรียกว่าพี่วิวได้มาเป็นคนแรกในรายการแรกของเราครับผมอ่ะพี่วิวว่าไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเป็นเกลียดเลียดอย่างยิ่งนะคะทุกคนก็นี่แหละนะที่มาของลูกศิษย์รักอาจารย์ลูกศิษย์จะไม่มีวันทรยศอาจารย์แค่นั้นแหละ
อืม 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 ทรยศไม่ได้นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ใช่แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่วิวด้วยนะครับผมทุกคนครับเผื่อพี่วิวเขาอาจจะลงแบบว่ามุมมองในหน้าพี่วิวอันที่โดนยิงอย่างผมนะอยากตามไปดู
Yes
step พี่วิวก็ตามไปดูกันได้ผมช่อง Willcomeback นะครับวันนี้พี่ก้ากับพี่วิวต้องขอตัวไปก่อนพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมต้องขอตัวไล่พี่วิวไปก่อนนะครับผม ชิว
อ่า โอ้โห โอ้โห คือมึงไม่ต้องเอาคลิปกูไม่ให้ละ
หยอกหยอกแหมหยอกหยอกโอเคก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ว่าได้ดูคลิปจบแล้วผมอยากให้พี่ก้าผมไปท้าสตรีมเมอร์คนไหนผมมาท้าดวลแบบเหมือนที่ผมได้ท้าพี่วิวไปแล้วก็ขยี้พี่วิวไปนะครับผมน้องๆก็สามารถ
กูจะกดอัด
น้องๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้อยากให้ผมไปขยี้ใครนะครับผมที่น้องๆคิดว่าโหดนะครับผมมันจะมีใครโหดกว่ามาสเตอร์ต้นกล้าอีกวะครับผมน้องๆโอ้นี่ดึงเสื้อเลยนะเนี่ย
<laughs>
โอเควันนี้ผมไปแล้วครับพี่วิวบอกปิดคลิปให้หน่อยดิ
รอดู รักทุกคนนะคะ
บ๊ายบายครับ